ในส่วนนี้นั้นกระทรวงก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะถึงผู้เรียนนะคะแล้วก็ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมเกิดก่อนเปิดภาคเรียน สิบเอ็ด วัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆ แต่ก็มีความหมายที่ทางกระทรวงเองนะคะผู้บริหารกระทรวงท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่าน ผู้บริหารเนี่ยได้มีความเป็นห่วงเป็นใย จึงได้ใช้เวลา สิบเอ็ด วันตรงนี้นะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับคุณครูผู้เรียนนะคะ
จากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การจัดกิจกรรมออฟไลน์เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต
ในช่วงเวลา
ด้วยการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ปรากฏการณ์เป็นฐานก่อนเปิดภาคเรียน นำร่องการเรียนรู้ด้วยตนเองบนพื้นฐานของความสมัครใจ รูปแบบที่หนึ่ง รู้รักภาษา
ที่หนูเรียนภาษาจีนก็เพราะว่าหนูชอบดูซีรีส์จีน ชอบดาราจีน ชอบไอดอลจีนค่ะ แล้วเวลาที่หนูดูซีรีส์เนี่ย หนูต้องอ่านซับไปด้วย ถึงเข้าใจว่าในเรื่องเขาคุยอะไรกันบ้าง อยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกับแฟนคลับบ้าง เขาคุยอะไรในหลาย ๆ ครั้งที่เขามาไลฟ์ เราอยากสื่อสารกับเขาได้ ก็เลยหาเวลาว่างช่วงปิดเทอมเนี่ยแหละค่ะ มาทำในเรื่องที่เราสนใจ เรื่องที่เราชอบ หนูก็เลยไปหาหนังสือมาอ่าน แล้วก็เริ่มเรียนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารแบบจริง ๆ จัง ๆ ค่ะ
กิจกรรมในช่วงปิดเทอมนะคะ ผู้เองก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นค่ะ ก็จะใช้เวลาว่างเหล่านั้นนะคะ มาลงเรียนออนไลน์นะคะ เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ค่ะ จาก YouTube บ้างแล้วก็จากเพลงที่เราชอบบ้างนะคะ
รูปแบบที่สอง ตามหาฝัน
คือกิจกรรมที่ผมทำนะครับ เป็นกิจกรรมร้องเพลง เล่นดนตรี ดนตรี ได้หมดครับที่เป็นดนตรีทุกชนิด ชอบครับเป็นความชอบส่วนตัว ผมรู้สึกว่าเวลาได้เล่นดนตรีหรือ ร้องเพลงทำให้ผมแบบว่า รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขครับ
ครับกิจกรรมที่ผมทำในเวลาช่วงปิดเทอมก็คือการเขียนภาษาของ Python หรือระบบโปรแกรมต่างๆของมันนะฮะ ทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้ขึ้นมานะฮะก็คือผมชอบ รายวิชานี้โดยตรงอยู่แล้ว ก็เลยช่วงปิดเทอมก็เลยอยากจะ เสริมด้านวิชานี้ขึ้นมาให้ได้แข็งยิ่งขึ้นฮะ
รูปแบบที่สาม สนุกฝึกเปิดกว้างการเรียนรู้
ค่ะสำหรับกิจกรรมในช่วงปิดเทอมของหนูนะคะ หนูเลือกที่จะทำอาหารค่ะ เพราะว่าเป็นการทำง่ายค่ะ แล้วก็ฝึกทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ช่วงนี้ก็คือเป็นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ เราต้อง work from home ค่ะ
คะกิจกรรมในช่วงปิดเทอมของหนูก็จะเป็นช่วยที่บ้านเย็บผ้าม่านส่งร้านค่ะ แล้วก็มีเย็บแมสใส่เองด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ คือไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสค่ะ ประโยชน์ที่หนูได้รับนะคะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ เสริมให้กับหนูแล้วก็ครอบครัวค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบกิจกรรมนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้หนูรู้สึกว่าภูมิใจตัวเองที่แบบหาเงินเองได้ในช่วงปิดเทอมนี้ค่ะ
รูปแบบที่สี่ แบ่งปันสังคม
ค่ะสำหรับกิจกรรมในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะได้มาเป็นจิตอาสาทำความสะอาดที่วัดสงบอารมณ์ค่ะ สำหรับการทำความสะอาดที่วัดสงบอารมณ์นะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับการกวาดถูในศาลาวัด เช็ดของต่างๆที่มีฝุ่นหรือว่ามีสิ่งสกปรกเกาะติดอยู่ แล้วก็จัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ก็จะเห็นว่าที่วัดมีความสะอาดมากขึ้น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ตัวหนูก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกร่มรื่นใจ
รูปแบบที่ห้า ค้นหาตัวตน
ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา หนูได้เห็นเพื่อนของหนูในแต่ละคนช่วยงานพ่อแม่เป็นกิจกรรมของตัวเอง เช่น เป็นร้านซ่อมรถ บางคนก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์ที่โลตัสเซเว่น หนูก็เลยมีความคิดอยากทำร้านเสริมสวย เพื่ออยากใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆในครอบครัวที่หนูพอจะช่วยได้ ก็มีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะที่อยากเปิดร้านเสริมสวย เพราะเวลาเห็นคนอื่นสวย ดูดีขึ้น และเขามีความมั่นใจมากขึ้น เราก็รู้สึกมีความสุขภูมิใจในตัวเองที่ทำให้เขาได้มั่นใจขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายรูปแบบที่ทางโรงเรียนสามารถออกแบบกิจกรรมออฟไลน์ได้ตามบริบท โดยมีคุณครูคอยให้คำแนะนำผ่านทางโทรศัพท์ หรือการออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน
เราให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของผู้เรียน และการพัฒนาครูผู้สอนรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านได้เชื่อมั่นว่า เราจะพัฒนาความรู้และศักยภาพทางการศึกษาให้กับบุตรหลานของท่านทุกคน ภายใต้ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง พวกเราพร้อมค่ะ